สวัสดีครับผม ผมก็จะมาถ่ายรูป ตัวรถของ KE30 นะฮะ เพื่อเป็นประกอบการตัดสินใจในการเลือกซื้อนะครับผม ก็สภาพข้างในครับเดิมๆนะครับ ไม่มีตกแต่งอะไรนะครับนอกจาก จะเป็นเครื่องเสียงนะครับผมแล้วก็ ตัวนี้นะครับไฟ ตัวนี้ออกนะฮะออกปกตินะครับ มีเข็มขัดครับผมมีเข็มขัดรัดแล้วก็ วิทยุเป็น CD แล้วก็แอร์เป็นตู้นะฮะเป็นระบบตู้นะครับผม ส่วนเรือนไมล์นะฮะ ไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาออกหมดนะฮะ ยังดูได้นะครับสังเกตดูไฟ นี่ครับไฟออกหมดนะฮะ ไฟออกหมด ครับผม ครับผมอันนี้ก็เป็น ภายในของมันนะครับผม นี่ ผ้ายางอยู่ครบแต่ตำหนิก็จะมีเบาะคนนั่งนะฮะที่ขาด ครับเดี๋ยวเราผมไปถ่ายห้องเครื่องให้ดูนะฮะ โอเคลองมาดูห้องเครื่องกันนะฮะ ห้องเครื่องตัวนี้ลองสังเกตดีๆนะครับจะไม่เยิ้มนะไม่เยิ้มครับเพราะว่า เครื่องจะต้องดูแลตลอดนะฮะเพราะว่าเดินทางไกลไปขายของตลอดนะครับผม ส่วนอันนี้โอเคเป็นป้าย เนี่ยฮะบอกซีซีบอกอะไร ส่วนเรื่องน้ำมันเรื่องปั๊มนะครับไปเปลี่ยนมาเป็นตัวใหม่นะฮะตัวใหม่เป็นปั๊มดูดน้ำมันเนาะ โอเคลองดู อยู่ครบนะฮะหม้อน้ำ แบต นะฮะเดี๋ยวผมจะลองสตาร์ทรถให้ดูนะครับผม ดูครับเครื่องนะฮะ เครื่องนิ่งๆนะครับผมไม่ เสียงไม่ดังไฟนะครับ เสียงท่อเบาๆครับ ผมลองเร่งให้ดูนะฮะ ลองเร่ง นะฮะ อันนี้เป็นเสียงเครื่องนะครับผม เครื่องลองดูได้ ไฟหน้านะครับ ไฟหน้าเปิดนะฮะติดครับผม ติด ดวง เครื่องไม่มีรั่วครับผม ปกติทุกอย่างนะครับ นี่ก็เป็นโฉมหน้าของ KE30 นะครับผม ดูข้างหลัง ไฟออกนะ ไฟออก ครับผมเสียง ท่อนะ ท่อดูก็ ดูได้นะฮะฝาน้ำมันไม่มีเยิ้มนะครับ ไม่มีเยิ้มตัวนี้ โอเค นี่ฮะ โอเคอาจจะสงสัยว่าปุ่มนี้คือปุ่มอะไรนะผมติดไว้เพื่อเปิดปิด ตัว เครื่องเล่นนะฮะเดี๋ยวผมปิดให้ดู นี่ครับผมปิด นะฮะ แต่ถ้าจะเปิดทิ้งไว้ก็ได้ไม่มีปัญหาผมเปิด ออกนะฮะ โอเค ระบบจุดระเบิดอะไรครบนะฮะ นี่โอเคข้างในครับผม กระจกส่องหลังนะ โอเคครับผมขอบคุณครับยังไงก็ลอง ดูกันก่อนเนาะ